ปัญหายิ้มเห็นขอบดำของครอบฟันสามารถแก้ไขได้ค่ะ การเห็นขอบของครอบฟันดำสาเหตุอาจเกิดจากการใส่ครอบฟันที่ใช้วัสดุที่ทำด้วยโลหะเคลือบพอสเลน ซึ่งถ้าซ่อนขอบของครอบฟันไม่ดี หรือมีเหงือกร่นเวลายิ้มหรือพูดอาจเห็นขอบครอบฟันดำได้ค่ะ วิธีแก้ปัญหาก็คือรื้อครอบฟันเก่าใส่ครอบฟันใหม่ โดยปัจจุบันสามารถใช้วัสดุเซอร์โคเนียใช้ทำครอบฟันเพื่อปิดสีของโลหะ มีความสวยงามและแข็งแรงระดับหนึ่งด้วยค่ะ หลังใส่ครอบฟันเซอร์โคเนียแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ หลังจากรื้อครอบฟันเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นเดือยโลหะที่อยู่ข้างใน และรูปนี้เป็นรูปหลังจากใส่ครอบฟันเซอร์โคเนียเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่าครอบฟันเซอร์โคเนียปิดสีเดือยฟันโลหะได้ดี และมีความสวยงามระดับหนึ่ง ระยะเวลาในการทำงานตั้งแต่รื้อครอบฟันเก่าถึงใส่ครอบฟันใหม่ประมาณ 7-10 วันนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วและยังมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ID ไลน์ตามนี้นะคะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟันก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอโอคงต้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ dentallover.com by หมอโอ แฟนเพจคลินิกทันตกรรมหมอโอ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอด้วยค่ะ ซึ่งหมอโอก็อยู่ทั้ง 3 แฟนเพจเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน ก็สามารถ search ใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ